มื้อนี้เนาะครับ สิพาเพื่อนๆ ครับ มาหาไต่กบครับมื้อนี้ เบิ่งว่าเฮาสิได้กบไปปิ้งไปหมกกินบ่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยก่อนนะครับ เบิ่งก่อนว่าสิพ้อบ่ สิมีแสงตากบจักหน่อยบ่ครับ นี่นะครับ มื้อนี้เฮามาหาเบิ่งก่อนจักหน่อย ว่าสิพ้อสิเห็นบ่ เพื่อว่าได้กบไปหมกกินไปปิ้งกินเนาะครับ หมกใส่ปลีกล้วยไหมครับ โอ้ บอกมาแล้วเป็นตาแซ่บเนาะครับ อ่านกินกบแล้วครับตอนนี้ แต่ว่ายังบ่ทันได้นะครับ อ่านกินไปเรียบร้อยแล้ว เบิ่งทางนี้สิมีบ่ครับนี่ ยังบ่ทันเห็นเนาะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างหน้าเนาะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างหน้าว่าสิมีบ่ ได้ยินแต่เสียงกบฮ้องล่ะครับ แต่ว่าอยู่ไกลแฮงครับ อยู่ไกลแฮงครับ อบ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 อยู่แถวใดบ่ครับ แต่รู้สึกว่าอยู่ไกลเนาะครับ รู้สึกว่าอยู่ไกล เฮาย่างมาหาเบิ่งทางพี้เนาะครับ ว่าสิพ้อบ่ มื้อนี้เฮาสิได้กบไปหมกไปปิ้งบ่ครับมื้อนี้ พุ้น พุ้นครับ เห็นแต่แสงครับ บ่ฮู้ว่าเป็นตากบหรือตาเขียด หรือตาแมงเนาะครับ ย่างไปเบิ่งใกล้ๆ จักหน่อยก่อน เบิ่งทางนี้ก่อน แต่เก่าก็อยู่แถวนี้แหละครับ ตากบตาเขียดก็ได้ แต่เก่าก็อยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเฮาย่างหาเบิ่งเนาะครับ ยังบ่ทันมีครับ ยังบ่ทันมี เดี๋ยวเฮามาหาเบิ่งทางนี้เนาะ หาเทื่อมี เดี๋ยวเฮามาหาเบิ่งทางนี้ ว่าสิมีบ่ หาใต้กบใต้เขียดเบิ่งครับ มื้อนี้เฮามาหาเบิ่งว่าสิมีบ่ สิหมานบ่ เฮ้อ นี่เด้ โตหนึ่ง พ่อเห็นแต่ตาเหลี่ยมมองๆ อยู่นี่ มันหยังนี่ มันหยังนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน หายเรียบแล้ว มันหนูวะนี่ มันหยังเห็นแต่ตาเหลี่ยมมองๆ อยู่นี่ ฟังหันพอแทน นี่เด้ครับ พอแล้ว เห็นแล้ว <coughs> นี่เห็นแล้ว นี่ครับ ได้เขียดโม่แล้วบัดนี้ นี่ครับผม เห็นแต่ตาเหลี่ยมมองๆ เนาะครับ ได้แล้วเด้อบัดนี้ เขียดโม่ ทางพุ้นยังบ่มีเนาะครับ เดี๋ยวเฮาหาต่ออีกครับ เดี๋ยวเฮาหาต่ออีก เห็นแต่ตาเหลี่ยมมองๆ อยู่เนาะครับ ไป เฮาไปหาต่ออีกบัดนี้ ไป เฮาหาต่อเบิ่ง ทางนี้เบิ่ง สิมีบ่ ได้แล้วตัวหนึ่งเฮา เขียดโม่ ไปอ่อมตื่มกันเนาะครับ เบิ่งทางนี้สิมีบ่ครับ เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อน ว่าสิมีบ่ นี่แม่นอีหยังครับนี่ ตาเหลี่ยมมองๆ คือกันนี่ มันเขียดโม่อีกบ่ครับนี่ มื้อนี้เนาะครับ สิพาเพื่อนๆ ครับ มาหาไต่กบครับมื้อนี้ เบิ่งว่าเฮาสิได้กบไปปิ้งไปหมกกินบ่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยก่อนนะครับ เบิ่งก่อนว่าสิพ้อบ่ สิมี เพื่อว่าได้กบไปหมกกินไปปิ้งกินเนาะครับ หมกใส่ปีกล้วยไหมครับ โอ้ บอกมาแล้วเป็นตาแซ่บเนาะครับ อ่านกินกบแล้วครับตอนนี้ แต่ว่ายังบ่ทันได้นะครับ อ่านกินไปเรียบร้อยแล้ว ได้ยินแต่เสียงกบฮ้องแล้วครับ อยู่ไกลแฮงครับ อบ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 อยู่แถวใดบ่ครับ แต่รู้สึกว่า ตากบตาเขียดก็ได้ แต่เก่าก็อยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเฮาย่างหาเบิ่งเนาะครับ มาหาเบิ่งว่าสิมีบ่ สิหมานบ่ เฮ้อ นี่เด้ โตหนึ่ง พ้อเห็นแต่ตาเหลี่ยมมองๆ อยู่นี่ มันหยังนี่ มันหยังนี่ เดี๋ยว เบิ่งก่อน หายเรียบแล้ว มันหนูวะนี่ มันหยังเห็นแต่ตาเหลี่ยมมองๆ อยู่นี่ ว่าหันพ้อแทน นี่เด้ครับ พ้อแล้ว เห็นแล้ว <coughs> นี่เห็นแล้ว นี่ครับ ได้เขียดโม่แล้วบัดนี้ นี่ครับผม เห็นแต่ตาเหลี่ยมมองๆ เนาะครับ ได้แล้วเด้อบัดนี้ เขียดโม่ ทางพุ้นยังบ่มีเนาะครับ เดี๋ยวเฮาหาต่ออีกครับ เดี๋ยวเฮาหาต่ออีก ลองออกมาหากบเบิ่งก่อนนะครับ ว่าเฮาสิพ้อกบไปต้มบ่ครับ ฮึ วันนี้ เห็นแต่โดดย้วยบัดหนึ่ง เขียดโม่เนาะครับ เขียดโม่ครับ เบิ่งทางนี้เบิ่งครับว่าเฮาสิพ้อบ่ นกครับ นก นก นกไก่เดือนเนาะครับ นั่นครับ สองตัว มาหากบหาเขียด แต่พ้ออีหยังเนาะบัดนี้ <laughs> พ้อนกเนาะครับผม นกหากินยามมื้อคืนครับ บ่หลับบ่นอนเนาะครับ นี่ครับ หากบหาเขียดแต่มาพ้ออีหยัง <laughs> มาพ้อนกหากินยามคืนนะครับ มาเฮามาหาต่อครับ เพื่อพ้อกบเนาะครับ เบิ่งว่าทางนี้สิพ้อบ่ครับ ทางนี้สิมีบ่ ย่าง เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะครับ ว่าสิเห็นบ่ ยังบ่ทันเห็นครับ สิเห็นบ่ทางนี้เนาะครับ มีแน่บ่ครับนี่ แต่ก็บ่พ้อตากบครับผม ไปพ้อนกแทนนะครับ นกก็หากินคือกันครับ มาหากินพ้อกันเนาะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับผมที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ